สวัสดีครับผมซันเจ SCM ครับ
สวัสดีครับ ผมทามจาก SC Film Crew นะครับ
แล้ววันนี้ครับพวกเราอยู่กับ Ford Ranger FX4 Max ครับ
โอ้โหมันจริงๆครับ โช้คเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Baby Raptor เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าได้เป็นโช้คของยี่ห้อ Fox มานะครับผม ข้างหน้าเนี่ยจะเป็น monotube ธรรมดานะฮะ แต่ข้างหลังก็จะได้เป็น sub tank นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทดสอบกันแบบบาฮาหน่อยนิดนึงนะฮะ โอ้โห ช่วงล่างของคันนี้นะครับ บางคนเนี่ยที่ขึ้นมาขับครั้งแรกอาจจะคิดว่ามันเป็นช่วงล่างที่ค่อนข้างกระด้างนะครับ แต่เวลามันมาลุยออฟโรดแบบโหดๆแบบนี้นะฮะ แล้ววิ่งเร็วเนี่ย ช่วงล่างกลายเป็นช่วงล่างที่สุดยอดเลยครับ สุดจริงๆโอ้ตอนนี้เราจะเบานะครับ หลุมใหญ่หลุมใหญ่ มาครับ เดี๋ยวเราจะลองดริฟต์ตรงนี้นะครับ โอ้โห และนี่นะครับก็คือช่วงล่างของ fx4 Max คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ <laughs> มันจริงๆนะฮะ
มาแล้วนะฮะ
โอ้โห โคตรมัน
เอามา
เดี๋ยวผมไปเป็นตากล้องต่อ
เดี๋ยว ได้เดี๋ยวจ่ายข้างนอกเอง มาเรามาพูดถึงคันนี้ครับ Ford Ranger FX4 Max คันนี้นะครับเป็นตัวที่ถูกแต่งออกมาสำหรับการออฟโรดโดยเฉพาะนะ ด้านหน้านะครับ สิ่งที่เด่นชัดมาก ๆ เลยก็คือกระจังหน้า Ford ที่เขียนว่า FORD เป็นเอกลักษณ์ของ Ford มาก ๆ เลยนะครับ ถ้าคนจะบอกว่ามันอาจจะคล้ายตัว Raptor มีความคล้ายคลึงครับ แต่ว่าตัวอักษรที่เขียนว่า FORD จะมีขนาดเล็กกว่าตัว Raptor นั่นเอง ไฟหน้านะครับ เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED มี Daytime Running Light มาให้นะครับ ไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้นะครับ แต่ไฟเลี้ยวก็ยังเป็นหลอดไส้ธรรมดาอยู่นั่นเองไปมาต่อที่ด้านข้างครับ ด้านข้างของรถคันนี้ครับ สิ่งที่เด่นชัดอีกเหมือนกันนะครับ ก็คือกาบด้านข้างที่เป็นสี border gray ตรงนี้นะครับ มีทั้ง 4 ล้อเลย เพื่อทำให้รถมันดูกว้างขึ้นดูบึกบึนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นได้นะครับก็คือสิ่งนี้ครับ รู้ไหมครับคืออะไรครับ มันคือ รูเซนเซอร์ครับ แต่คันนี้ไม่มีเซ็นเซอร์หน้านะครับ มันเป็นรูเอาไว้ใส่สำหรับตัวเวอร์ชั่นของออสเตรเลียนะครับ ของไทยไม่มีมาก็ เป็นรูปลอมๆไปนั่นเองนะครับ ต่อไปครับล้อของคันนี้ครับเป็นล้อขนาด 17 นิ้ว มาพร้อมกับยาง All Terrain นะครับ BF Goodrich KO2 นั่นเอง มากับ section 265 70 17 และช่วงล่างของคันนี้ครับก็ยังเป็นช่วงล่าง Fox ที่ไทม์บอกไปตอนเมื่อกี้นั่นแหละที่ไปออฟโรดกัน ก็เป็นช่วงล่างที่ดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปพูดว่า on road จะเป็นไงอีกทีหนึ่งแล้วกัน ด้านข้างครับเขียนว่า Bi Turbo เพราะคันนี้ครับได้เครื่อง 2.0 ลิตร Bi Turbo 213 แรงม้านั่นเอง fx4 Max ก็ยังได้บันไดข้างแบบพิเศษนะครับที่มีแค่ fx4 Max เท่านั้นนะ ก็จะเป็นบาร์อันเดียวแล้วก็มี เหล็กๆมาให้ ก็ เอาไว้สำหรับเวลาเราออฟโรดเนี่ยโดนอะไรก็จะไม่เป็นร่องเป็นรอยไม่บุบนะครับ แต่จากที่ใช้งานมาเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่พอดีเวลาออกมาจากรถอะบางทีเราจะเหยียบแถวๆเนี้ยมันไม่พอดีนะครับ ก็แล้วแต่คนนะ มาต่อที่ด้านหลังครับ ด้านหลังของคันนี้เนี่ยมีสติ๊กเกอร์เขียนชัดเจนว่า fx4 Max แล้วเราก็ยังเห็นได้ครับว่าด้านหลังมี roll bar สีดำมาให้เพื่อเพิ่มความดุดันนะแล้วก็เพิ่มการใช้งานที่ง่ายมากยิ่งขึ้น ก็คือเวลาเราจะวางของอะไรตัวกระบะก็จะไม่เป็นปัญหานะครับ ไฟท้ายของคันนี้น่าเสียดายมากๆว่าเรายังเห็นไฟท้ายแบบเดิมมาตั้งแต่ Ranger ตัว 2016 นานมากๆแล้วยังไม่มี LED เกิดขึ้นนะครับ ยังเป็นหลอดไส้ทั้งหมด 3 หลอดเลยนั่นเอง ด้านหลังครับกันชนหลังเป็นสี Border Grey นะครับ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ และฝาท้ายของคันนี้ยังดีครับที่เป็นแบบ ผ่อนแรงครับเนี่ยนิ้วเดียวก็ได้แล้วสบายๆ และความเจ๋งมากเลย liner ของ Ford คือมีที่วางแก้วมาให้ 1 2 3 4 เผื่อว่าเราจะปิกนิกกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ก็สามารถวางแก้วใส่แล้วก็กินได้เลยอ่ะ โอเค ข้างนอกประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับว่า fx4 Max คันนี้จะมีอะไรแตกต่างจาก Ranger ธรรมดาบ้าง ไปดูกันครับ มาแล้วเราก็เข้ามาอยู่ใน Ford Ranger FX4 Max แล้วนะครับ คันนี้ครับมีความแตกต่างจากตัวธรรมดานะครับ ที่มีตัวนี้ครับ Upfitter Switch หรือว่า Off Road Switch หรือว่า Aux Switch นี่แหละ สามารถต่อกับอุปกรณ์ได้เลยเป็นสวิตช์เอามาให้ต่อเผื่อ Off Road ไฟวินอะไรเงี้ยก็แยกได้เลย 6 อัน ต่อจากสวิตช์อยู่ในฝากระโปรงนั่นเอง เบาะคันนี้ก็แตกต่างเช่นกันครับ เป็นเบาะหนังแล้วก็มี Alcantara มาให้ ก็ นุ่มดีขับสบายดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าถ้าขับไปนานๆแล้วเนี่ย จะเละไหมนะ เพราะว่านี่เราเอาไปออฟโรดกันเนี่ยก็ตอนนี้ก็เละพอสมควรเหมือนกัน ตรงนี้ครับมีเขียนสลัก fx4 Max มาให้จะได้รู้ว่าคันนี้คือ fx4 Max นั่นเองนะครับเอาบนเบาะมีนี่ด้วยนะ มีเป็นแบบลายคาร์บอน ให้ดู racing มากขึ้น ข้างในเนี่ยก็ค่อนข้าง ถึกบึกบึนแล้วกัน ความหรูหราจะไม่ได้มีเยอะเท่ากับตัว Wildtrak นะครับ ด้านบนเนี่ยก็ เป็นพลาสติกหมดเลยนะ ด้านข้างอะไรพลาสติกล้วนๆเลย ตรงที่เป็นหนังก็จะมีแค่ตรงที่เราจะวางแขนนั่นแหละ ทั้งซ้ายทั้งขวาก็ได้สบายไม่มีปัญหาอะไร พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ที่หนังนิ่มใช้ได้เลย มี multifunction มาให้ทั้งซ้ายและขวา เอาไว้คุมหน้าจอด้านหน้านะครับ ฝั่งซ้ายก็คุมหน้าจอฝั่งซ้าย ด้านขวาก็คุมหน้าจอฝั่งขวา เรื่องความเร็วเรื่องการขับขี่เนาะ คันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบ Sync 3 หน้าจอ 8 นิ้ว ต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ Bluetooth ได้ คือระบบ Sync ใช้งานเร็วอยู่แล้วล่ะ แอร์นะครับเป็นแอร์แยกฝั่งซ้ายขวา ปรับพัดลมอะไรได้ตรงนี้ แล้วมันก็จะขึ้นมาบนจอ หรือเราจะปรับในจอก็ได้ ปรับนี่นะนี่ปรับอากาศ ปั๊บ แล้วเราก็สามารถเพิ่มลดอุณหภูมิอะไรได้จากบนจอเช่นกัน ที่เสียบ USB ก็จะมีให้ 2 ช่องนะครับ ด้านในอันนึง แล้วก็ด้านนอกอันนึง ผมชอบมากเลยนะ ตอนที่เคยมี Ford ที่รู USB มีแค่ด้านใน 2 ช่องอ่ะ มันใช้งานยากมาก เพราะว่าเวลาเราจะเสียบเราต้องมือเอื้อมไป นาฬิกาเนี่ยเป็นรอยตลอด เพราะว่ามันขูดกับหัวที่เป็นหัวเสียบเขี่ยบุหรี่อ่ะ ด้านนอกตรงเนี้ยเขี่ยตลอดเวลาเลย ตรงกลางนะครับ มีที่ปรับปิด traction control diff lock hill descent control 4 high 4 low ก็อยู่ตรงนี้เช่นกัน พวงมาลัยของคันนี้นะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า EPS นะ ก็จะ เบามือเบาแรง มาก ๆ เลยทีเดียว ผู้หญิงขับน่าจะได้ มันใช้งานง่ายมากในเมือง ขับออกนอกเมืองก็จะมีน้ำหนักมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะ โอเค ด้านหน้าก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ไป ด้านหลังทำเป็นไงจ๊ะ
มานั่งข้างหลังแล้วนะครับกับ fx4 Max นะครับ ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าผมสูง 185 นะครับ อันนี้คือเบาะที่ซันนั่งตะกี้นะครับผม ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้ผมนั่งก้นชิดเบาะนะฮะ โอ้โห legroom เหลือเยอะมากครับ ตรงนี้นั่งสบาย ถ้าผมนั่งก้นไม่ชิดเบาะพิงไปอย่างนี้ก็พอได้ครับ แถมตรงนี้เนี่ยนิ่มด้วย ถือว่าโอเคเลย ส่วน headroom นะครับ ก้นชิดเบาะ เหลือประมาณ 3 นิ้วนะครับผม ก็ถือว่า โอ้ใช้ได้ แต่ไม่มีแอร์หลังมาให้นะครับ เหมือน Wildtrak เลย แล้วข้างหลังเนี่ยก็มี 12 โวลต์เขี่ยบุหรี่มาให้นะครับผม ของ FX4 เนี่ยนะครับดีมากๆนะครับ ไอ้ผ้ายางรองพื้นเนี่ยเขาให้เป็นแบบ 3 มิติมาเข้ารูปเลยข้างหน้าข้างหลัง เบาะนี่ก็ลวดลายก็จะคล้ายๆกันนะครับ มีคาร์บอนแล้วก็ Alcantara นะครับ สลับกับหนังดำ ตรงกลางนะครับนี่ เป็นคอนโซลที่ใส่ขวดน้ำ2แก้วนะครับผม ส่วนแม่แรงนะครับผมก็จะอยู่ข้างหลังนะครับ แอบอยู่หลังเบาะในส่วนนี้นะครับผมน็อตด้ามขันล้อของ Ford เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แอบอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บสัมภาระนะครับ ที่เก็บของกระจุกกระจิกที่ไม่อยากใช้บ่อยนะฮะหรือว่าไม่อยากให้อยู่ในห้องโดยสาร ก็ถือว่าโอเคครับผม not bad เลย แล้วข้างหลังเนี่ย เบาะเนี่ยนะฮะก็เป็นเบาะที่ไม่ได้แข็งเกินไปครับ นั่งข้างหลังเนี่ยไม่เหมือนนั่งรถกระบะครับ คือมันไม่ได้ feel รถกระบะแหนบอะแต่ว่าคือมันได้ feel แบบนั่งสบายอะเพราะว่าน่าจะข้างหลังเป็นโช้ค sub tank ด้วยครับของ Fox และที่เจ๋งมากๆเลยครับโคตรชอบเลยนี่ ที่พิงหัวนี่นะครับ เป็นที่พิงหัวที่โคตรนิ่มครับผม นั่งพิงเนี่ยสบายครับใช้ได้เลย ก็ไม่ได้อยากจะอวยนะครับ แต่ก็ที่พิงหัวบางค่ายก็จะแข็งๆหน่อย พิงไม่ได้นะครับ พิงแล้วหัวสั่น นอนไม่หลับ นอนไม่สบาย ส่วนข้างๆเนี่ยที่วางแขนตรงนี้ครับ ก็มีหนังเหมือนข้างหน้าเลย ก็โอเคครับ แต่ก็ จะนิ่มๆแล้วก็แข็งๆนิดนึงนะฮะ ก็ พอใช้ได้ครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปลองขับถนนดำกันครับ มาขับกันแล้วนะครับกับ fx4 Max บนถนนดำนะครับ อย่างที่บอกนะครับช่วงล่าง Fox นะครับข้างหน้าเป็น monotube ข้างหลังมี sub tank นะครับ พอไปเลยถนนดำแล้วลูดเนี่ย Fox เนี่ยเป็นโช้คที่แบบโคตรดีเลยเอาง่ายๆ
ใช่
คือรับแรงกระแทกอะไรได้สุดยอดเลยลูดสะพานหลุมอุกาบาตเนี่ย Fox ตัวเนี้ยสุดยอด เพราะมัน rebound เร็วโคตร
ช่วงล่าง Fox ตัวนี้น่าจะเป็นจุดเด่นอันหนึ่งที่เด่นมากๆเลยของรถคันนี้
เป็นช่วงล่างที่ซับแรงกระแทกได้ดีครับโดดขึ้นสะพานลงมานิ่มเลย
ใช่
แต่ข้อเสียนิดนึงคือถ้าวิ่งคนเดียวรถไม่มีโหลดโคตรแข็ง
ใช่
มันเป็นช่วงล่างที่กระด้างครับ แต่พอมีโหลดนั่งเยอะๆแล้วลมยางแค่38เนี่ยผมว่าโอเคกว่าครับ
กำลังดี
ช่วงล่างนะครับ หลายๆคนอาจจะเข้าใจว่ามันเป็นของ Raptor
อืม
แต่จริงๆมันไม่ใช่ มันคือตัวที่ถูกลงมากับ Raptor หน่อยหนึ่ง
ใช่
พอมาถึงโค้งนะครับ เดี๋ยวเราจะ
โค้งยาวๆกันสักหน่อย
ทดสอบช่วงล่างกันนิดนึงครับว่าถนนดำเป็นไงนะโค้ง
ใส่ไปเท่าไหร่ 90ดันต่ออ่ะ
โอ้โห โอ้โหยางหอนิดหน่อยโอ้โห
ยางหอนนิดหน่อยอ่ะลองดันขึ้นสะพานครับ
โอ้โห โอ้ใช้ได้ฮะใช้ได้ฮะอ่ะก็โค้งตะกี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตะกี้ตอนซัดไปประมาณ 90 นะครับ ยางเริ่มหอนแล้ว โค้งตะกี้ ถ้าไปเป็นรถคนอื่นอ่ะ มันจะมีอาการย้วยนิดนึง แต่อันนี้คือนิ่งเลยนะ
เออใช่ใช่ใช่
ถือว่านิ่งใช้ได้แล้ว
ไม่ย้วยเลย
ใช่ แล้ว KO2 อ่ะบางคนอาจจะคิดว่ามันจะเป็นยางที่แม่งไม่เหนียว ดอกของ KO2 มันเป็นดอกที่นุ่ม
อืม
มันเลยเกาะถนนผมว่าเป็นดอกที่เยี่ยม เพราะส่วนตัวรถผมก็ใช้ KO2
ใช่ส่วนตัวเราตรงนี้3คน3คันใช้ KO2 กันหมดเลยเนี่ย
เออว่ะ เขา KO2 เลยว่ะ
<laughs>
พาโด Ranger Wildtrak KO2 ของผมก็
ใช่
80 ก็ KO2 นะฮะ
เราก็ KO2 กันหมดอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นยางที่โอเคอยู่
diameter ยางอ่ะ 31.6 นิ้ว ถือว่าเป็นยางที่ใหญ่พอสมควรนะที่ให้มาเนี่ย
ใช่ แก้มหนามากแต่ก็
แก้มหนาจริงครับ
น่าจะเขาน่าจะคิดมาเพื่อว่าการออฟโรดแหละถ้าคุณเอารถคันนี้มาใช้ในเมืองอ่ะ
อืม
มันก็จะแข็งกระด้างมากๆเลยรถคันนี้เหมือนทำมาเพื่อให้ขับต่างจังหวัดถ้าคุณคิดจะขับในเมืองนะครับไม่แนะนำด้วยความใหญ่ของตัวรถหนึ่งละด้วยช่วงล่างที่แข็งกระด้างในความเร็วต่ำละ
อืม ถูกต้องครับ อืม
ด้วยวิสัยทัศน์ด้านหน้าที่กระจกข้างใหญ่ๆแล้วมันมองผ่านทะลุตรงนี้ไม่เห็นเลยก็ทำให้คันนี้ขับยากมากขึ้นก็มองหลังไม่มี blind spot warning ไม่มีเซ็นเซอร์หน้าไม่มี
อืม
มันก็ทำให้ขับในเมืองมันค่อนข้างยากอะนะ
ใช่ หลายออปชันก็ถูกตัดออกไปนะครับ เพื่อเป็นการเหมือนลด
ใช่
cost อะเอาง่ายๆแต่จะมองอีกทางนะครับ กระจกข้างเนี่ยก็ถือว่า not bad เพราะว่ากระจกข้างของ Ford เนี่ย เป็นอันเดียวกับ Ranger กับ Everest คือมันเป็นกระจกข้างที่ใหญ่โคตรกว้าง
ข้อดีของกระจก Ford คือมันใหญ่แหละแต่ข้อเสียคือมันบดบังการมองทะลุเสา
ถูกต้อง
A
แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ
ใช่
โอเคครับ เดี๋ยวเราให้ซันมาขับต่อ
มา ผมขึ้นมาขับแล้วกับ Ford Ranger FX4 Max นะครับ เครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Bi-Turbo นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่ 213 แรงม้าที่ 3,750 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุดที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ มาตั้งแต่ 1,750 รอบจนถึง 2,000 รอบ
torque กำลังแรงม้าสูงสุดเนี่ยมันมาน้อยก็จริงครับ แต่จับคู่กับนี่ครับ 10 speed
ใช่เกียร์อัตโนมัติ
โอ้โห
10 speed คือเกียร์มันฉลาดมาก มัน keep รอบให้อยู่ประมาณส่วนที่เป็น
ใช่
power band นี่แหละ แล้วพอเรากดแค่แบบเราต้องการจะแซงนิดเดียว แล้วเรากดคันเร่งแบบค่อยๆ ไม่ได้แบบ คั้นมันนะ กดแบบเงี้ย
มันก็สับแล้ว
มันก็พร้อมแล้วมันก็ไปได้เลย
จริงๆนะนี่ก็คืออีกหนึ่งข้อดีของเกียร์ 10 เกียร์
ถูก
คือ ratio มันจัดให้อยู่ใน range ของเครื่องที่ประหยัดน้ำมันโคตร
ใช่ เอานะครับศูนย์เบรก boost นิดนึงครับ แล้วออกตัวครับ ท้ายขวานิดนึงครับ
โอ้โห
เกียร์ทำงานฉลาดมากๆ
โอ้โห
เราไม่น่าจะถึง100มั้งเนี่ย หรือถึงวะ
ถึง
โอเค100พอดีเลย
โอ้โห ได้อยู่นะครับเนี่ยได้อยู่นะ
เดือดเดือดอยู่นะ
เดี๋ยวจะได้นะเนี่ย
ไอ้ที่ทำ0 ถึง 100ครั้งแรกเนี่ยคันนี้
ใช่ครับ
โห ตอนแรกนึกว่าเห็นทางแล้ว
ดึงได้
ไม่น่าถึง100ว่ะ น่าจะถึงทางแยกก่อน
<laughs> ถึงก่อนแล้ว
ทันว่ะทันว่ะ
โอ้เครื่องนี้มันเจ๋งนะ
เออ
รอบคือรอบต้นอ่ะมันดีแต่พอรอบปลายอ่ะโบที่ high pressure อ่ะมันมาไง
ใช่
แล้วรอบพอรอบจัด3,000กว่า
มันคือช่วงแรงม้าสูงสุดแล้วอ่ะ
โอ้โหดึงเลย ดึงดีมากอ่ะ
เออ
ใช้ได้ใช้ได้
ดีว่ะ
ไปเทอร์โบ
ดีว่ะ ดีว่ะ ใช้ได้ว่ะ นี่หอกตัวซะหน่อย
เอาก็
โอ้โห
โอ้โห10 speed
คือเกียร์ไม่ได้พยายามที่จะเปลี่ยนเกียร์ไปเรื่อยๆ งงๆ ไปเรื่อยๆเจ๋งว่ะ
เจ๋งครับเจ๋งแล้วตัวนี้เล่นเกียร์ได้ด้วย
ถูกต้องนะครับ
นี่ครับโหมดสปอร์ตนะครับ
โหมดสปอร์ต กดบวกลบที่หัวเกียร์ได้ครับ กดลบปั๊บ
โอ้โห
แล้วเราจะเพิ่มก็บวกไป บวกไปได้อีกไหม จะเป็นเหมือนโตโยต้าหรือเปล่า บวก 9 เข้าครับ
เฮ้ยได้
ไปต่อไหม10 10เข้าครับ
เข้าด้วยความเร็วเท่าไหร่100 กว่าอะไรอย่างเงี้ย
101เมื่อกี้
โอ้
ข้อเสียของการ shift แบบนี้น่ารำคาญอ่ะ อยากได้แบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
อ่ะถูกต้องเฮ้ยอย่างคนอยากจะสับ sequential
เออ
<laughs> ไม่ได้แล้ว
แต่อันนี้มันบวกลบมันเลยแบบ น่ารักอ่ะ คือถ้าสมมุติเราอยู่เกียร์ D แล้วเรากดบวกลบมันจะเป็นเกียร์ limit นะครับ ก็คือมันจะขึ้นอยู่ด้านซ้ายมือ ว่าตอนนี้เราอยู่เกียร์อะไร แล้วถ้าสมมุติเรากดลบไปเรื่อยๆ มันจะดันจะให้เกียร์ไปที่เกียร์สูงสุดที่เท่าไหร่ อย่างนี้ผมเลือกไว้ที่ 7 อันนี้ 6 แล้ว ทีนี้รถจะไม่ว่าจะขับเร็วเท่าไหน รถจะไม่เพิ่มเกินกว่าเกียร์ 6
อ๋อไม่อยากจะ
เผื่ออยากจะลากจูงแล้วต้องการกำลังแรงม้าเยอะๆ แล้วไม่ให้เกียร์ upshift เพิ่มขึ้นไป
เพราะถ้าลากจูงหนักจริงๆอ่ะคันนี้ลากได้3.5 ตันแล้วถ้าลากจูงหนักจริงๆอ่ะเครื่องมันจะฮืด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 
ใช่ ถูก
ถ้าทำอย่างเงี้ยมันจะล็อกรอบไว้เลย
ใช่ แล้วเนี่ยแต่
ปลอดภัยเกียร์ก็จะไม่พังด้วย save เกียร์
downshift ก็ยังจะ down ให้เหมือนเดิมปกติ ต่อไปเราพูดถึงความสะดวกสบายครับ คันนี้ความสะดวกสบายมีให้ค่อนข้างมินิมอล
อื
แอร์ Dual Zone มีมาให้พวงมาลัยไฟฟ้าก็ถือว่าเป็นความสะดวกสบายแล้วกัน เพราะว่ามันเบามือดี พอขับเร็วก็มีน้ำหนักโอเคนะครับเบาะ Alcantara นั่งสบายนะครับ นั่งดีมาก แต่ว่า
ครับ
ปรับมือครับ แอร์หลังก็ไม่ได้มีมาให้ด้านหลังปลั๊กเสียบปลั๊กข้างหลังยังไม่มีอะไรให้เลย
มี 12 โวลต์อันหนึ่งฮะ
ใช่ใช่ความหรูหราก็ค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวแหละ แต่ว่าทุกอย่างก็แน่นหนาดี
โห build quality
แน่นหนาเลย
ใช้ได้ครับใช้ได้
ใช่ จอก็เป็นจอที่สวยงามหมดอะผมมองว่าสิ่งที่จำเป็นแล้วก็ไม่ให้มาอันเดียวเลยนะ คือกล้องมองหลัง
อันนี้ก็ต้องเดือดร้อนคนที่ซื้อนะครับก็
ใช่
อยากได้ก็ไปติดเอาเองนะครับ
ใช่ เพราะรถมันไม่ใช่คันเล็กๆอะ รถมันคันใหญ่
ใช่
ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับการขับขี่บนถนนดำของ Ford Ranger FX4 Max เดี๋ยวต่อไปเราจะไปลองกันว่าขับคันนี้เนี่ย FX4 Max ทำมาเพื่อออฟโรดเราก็ต้องไปทดสอบออฟโรดกัน ไปที่สนามทดสอบ SC Film Crew เลยครับ มาตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับ station ออฟโรดแบบความเร็วต่ำนะ เมื่อกี้ไทม์ลองความเร็วสูงไปแล้วนะครับ นี่เรามาอยู่ที่ความเร็วต่ำ
คันนี้นะครับมีมุมปะทะนะครับอยู่ที่ 31 องศา และมุมจากนะครับอยู่ที่ 23 องศา ความสูงถึงใต้ท้องรถนะครับมีอยู่ที่ 256 มิลลิเมตร สูงกว่าตัว XLT นะครับอยู่ที่ 20 มิลลิเมตรนั่นเอง และคันนี้ครับสามารถขับลุยน้ำได้สูงถึง 800 มิลลิเมตรเลยทีเดียว 80 เซนนั่นแหละ
อ่ะเราอยู่ตรงเนินครับ และเป็นเนินสลับด้วยนะครับ Two High ไม่น่าจะไปได้หรอกนะครับ เราขอลอง Four Low เลยแล้วกัน เพื่อกำลังปีนไต่ที่ดีที่สุด เข้าเกียร์ N ครับ บิดไปที่ 4 High ก่อนแล้วกันครับ 4 High ของ Ford เนี่ยเข้าเร็วมาก นี่เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ บิดต่อไปครับที่ 4 Low ไฟ 4 Low หยุดกระพริบแล้วนะครับ แปลว่า 4 Low ทำงานแล้วนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไม่ลองใช้ diff lock นะครับ เราลองไปแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวลองดูว่าพอบิดจนลอยเนี่ยแล้วจะเป็นยังไงกับช่วงล่าง Fox นะครับ อ่ะ มา แรงบิดคันนี้ครับ 500 นิวตันเมตร ก็เยอะพอควรเลยทีเดียวกับเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 speed นะครับ อยู่เกียร์ 1 เดินเบาๆมา ความสูงไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วสำหรับคันนี้ ลงหลุมไป 1 ทีครับ อันนี้กำลังขึ้นเนินสุดท้ายครับ แล้วล้อจะแขวนลอย โอเค โอเค ตอนนี้เราจะเบรกก่อนครับ ตอนนี้เราอยู่เกียร์ D นะครับ 4 low ล้อแขวนลอยอยู่ จะลองกดคันเร่ง ดูซิว่าเดินมาเบารถจะจับ traction control จะขึ้นไหมปล่อยเบรกครับ Hill Start Assist มีมาให้ครับ ได้ยินเสียงเลยครับ traction control ทำงานครับ traction control จับออกไปได้ครับ ใช้ได้เลยนะเนี่ย traction control เดี๋ยวขอลองอีกรอบนะครับ แบบใส่ diff lock ดูซิว่า ถ้า diff lock แล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้ล้ออยู่ในหลุมแล้วนะครับ แขวนลอยอยู่ ใส่ diff lock เข้าไป เป็น electronic diff lock นะครับ ลองดูซิ diff lock ปั๊บ เดินเบาครับ easy peasy ชนะเลิศอ่ะ จริงๆนะ โอเค เมื่อกี้ขับขึ้นแบบ 4 low ขึ้นไปสบายๆ เดี๋ยวขอซนนิดนึง ลองใช้ two high นะครับ แล้ว traction เปล่าๆ ไม่น่าขึ้นหรอก ดูที่จะเป็นไง คันนี้ได้ยาง AT มานะครับ ก็จะช่วยในด้านการปีนป่ายได้ดีเหมือนกัน อ่ะ ขับ 2 ไปโห traction control จับได้ด้วยว่ะ โอเค ดันต่อเนิน 2 ครับ ดันต่อเนิน 2 โอเค พอ เราจะไม่ทำรถให้รุนแรง ลองใส่ diff lock ครับ diff หลังทำงานตั้งแต่ขับ 2 นะครับ เป็นแค่ ford ด้วยมั้งที่ทำได้ โอเค diff หลังล็อกแล้วนะครับ ลองเดินเบาๆไป ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ท่านผู้ชม ford เกิดมาแกร่งจริงๆครับ อ่ะ เมื่อกี้เราขึ้นเขากันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปขึ้นได้ก็ต้องลงได้เช่นกัน คันนี้ครับมีระบบ Hill Descent Control ที่ทำงานได้ตั้งแต่ระบบขับ 2 เลย กดปุ่มไปรถมีเสียงเตือน จะบอกว่าระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชันพร้อมนะครับ ก็คือ Hill Descent Control นั่นแหละ แล้วก็ปล่อยเบรกครับ เราจะได้ยินเสียง ABS ทำงานครับ ของ Ford เนี่ยเราสามารถกดปุ่ม Cruise Control กดลบ กดลบไปเรื่อยรถจะช้าลง ถ้าเราอยากให้เร็วขึ้นเรากดบวก รถจะไหลเร็วขึ้น อันนี้คือความเจ๋งของ Hill Descent Control ของ Ford นะครับ นอกจากทำงานได้ตั้งแต่ Two High แล้วก็ยังสามารถปรับเปลี่ยนความเร็วของ Hill Descent ได้ด้วย ใช้ได้เลย ลอง Four Low ซิว่าจะต่างกับ Hill Descent ยังไง เข้าเกียร์ N ครับ บิดไป Four Low กำลังปรับเปลี่ยน Four Low ทำงานเรียบร้อยครับ ลองดูซิ Four Low แล้วล็อกที่เกียร์1โอเค เกียร์1ครับ ปล่อยไหลครับ โอ้โอเค Four Low ทำงานได้ดีนะครับ โอเค ใช้ได้เลยทีเดียว อ่ะ Ford คันนี้ถือว่าออฟโรดได้ดีมาก เพราะมันเป็น FX4 Max นะ มันเกิดมาแข่งแล้วก็เกิดมาเป็น Baby Raptor นั่นเอง ไป เดี๋ยวเราไปสรุปคันนี้กันข้างนอกครับ อ่ะ เราก็ไปขับกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับ กับ Ford Ranger FX4 Max นะครับ ช่วงล่าง Fox Shock ถือว่าเป็นช่วงล่างที่เทพมาก ๆ นะครับสำหรับการเป็นรถกระบะธรรมดานะ
ถามว่าดีไหม ดีในทางลูกรัง แล้วก็ถ้าวิ่งเร็วน่ะเจอหลุมเจออะไรอ่ะเยี่ยมมาก
ใช่ แต่ในความเร็วต่ำมันจะกลายเป็นว่ามันแข็ง
ถูกต้องแล้วถ้านั่งคนเดียวแล้วรถไม่มีโหลด มันก็จะแข็งหน่อย
เครื่องยนต์ของคันนี้นะครับ Bi-Turbo โอเคนะ มันแรงอยู่แล้วล่ะ เครื่องขนาดนี้ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้กระชากกระชั้นดุดันดุเดือดเท่ากับตัวโตโยต้าตัว 2.8 อ่ะ
แต่ก็โชคดีที่อย่างน้อยก็ได้เกียร์ 10 speed มา
ใช่
เพราะว่า torque 500 นิวตันเมตรมันมารอบ 1,750 ถึง 2,000 เกียร์ 10 speed เวลาวิ่งปกติเนี่ยรอบอยู่แค่นั้นเลย
ถูก
ตึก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 
มันก็โลโหไว้แถวๆนั้น มันก็คือมีกำลังตลอดเวลา
อีกหนึ่งข้อเสียของ bi-turbo ก็ที่หลายๆคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องเล็กบูคู่ก็จริงแต่มันรีดมาเยอะ อนาคตก็ไม่รู้ว่ามันจะคงทนมากแค่ไหนเอาอย่างนี้ดีกว่า
ถูก
ก็ทำมาแล้วก็เหนื่อยหน่อย
แล้วก็ อินเตอร์ก็ไม่ได้ใหญ่มาก
ใช่อินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยนะครับ ถ้าดูนะครับ อันเนี้ยอินเตอร์ไซส์อินเตอร์ก็ ถามว่าโอเคไหมก็โอเคครับ แต่ถ้าใครซื้อไปจะขับให้ทนจริงๆเนี่ยก็แนะนำไปเปลี่ยนอินเตอร์และเปลี่ยนท่อยางด้วย
เออใช่
ท่อยางอย่างนิ่มเลยครับ
ถูกถูกถูกคันนี้นะครับ Ford Ranger FX4 Max นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,189,000 บาท
ก็แลกมาด้วยช่วงล่างที่แจ่มนะครับ มีเคลคล้าย
เออ
KO2 มาด้วย 5 เส้นเนี่ย
ถูก ใช่
สลับยางได้ใช้ยาวเลย
ถูก
แต่ผมว่า เสียดายกล้องหลังอ่ะโอ้โหกล้องหลังไม่มีอย่างนี้ก็ต้องไปหาซื้อข้างนอกอีก
ใช่ คือมันเป็นรถที่ขับดีนะ เสียดายแค่ออปชันไม่มี กลายเป็นว่ามันเป็นรถที่เอาไว้เพื่อออฟโรดจริง ๆ อ่ะ
ใช่เข้าป่าเข้าไร่อะไรอย่างนี้
เข้าป่าเออใช่
1,189,000 บาท ก็จะได้ฟรี warranty 10 ปีนะครับ หรือ 150,000 กิโลเมตร ขึ้นกับว่าอะไรถึงก่อน
โอเค ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Ford Thailand นะครับ ที่ให้รถ Ford Ranger FX4 Max คันนี้พวกเรามารีวิวกันเต็มๆ
ขอบคุณครับ
นั่นแหละครับ นั่นก็คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง SC Film Crew ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา SC Film Crew นะครับ ติดตามพวกเราได้นะครับใน IG และ Facebook นะครับ The SC Film Crew ซันนี่เทพนะครับ
เดี๋ยวซูตี้80
แล้วก็ของ JJ แล้วก็มีของ T แล้วก็ของพี่แจ็คกี้ด้วย
ใช่เดี๋ยวเราขึ้นไปให้
เดี๋ยวลิงก์ทุกคนไว้ข้างล่างนะครับ ติดตามดูว่าจะมีรูปสวยๆ จากรถคันนี้ เพราะว่ารถมันสวยจริง ๆ นะครับ ถ้าใครอยากให้พวกเราไปออฟโรดกับรถอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกพวกเราข้างล่างได้ เพราะตอนนี้พวกเราเริ่มทำสนาม SC Film Crew Test Track เรียบร้อย <laughs> เราก็จะไปเล่นทดสอบในสนามกันได้ตลอดแล้วนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้เราไปลองออฟโรดรถคันไหนก็บอกพวกเราได้นะครับ นั่นแหละ เจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ
สวัสดีครับ
สะใจยิ่งหวาน โอ้ คัด